ว้าว ตอนนี้ผมผมก็ถึงแล้วนะครับ เขื่อนแม่มาว นี่ก็เป็นเทือกเขาเป็นดอยนะครับ ดอยห่มปก ซึ่งสูงเป็นอันดับสองของประเทศไทยนะครับ รองจากดอยอินทนนท์นะครับผม เอารถจอดไว้ตรงนี้นะครับผม เราจะเดินทางด้วยรถกระบะ
เอากระเป๋ามาใส่นี่ก่อน
<laughs> อ๋อกระเป๋าใหญ่ๆนี่นะ
ใส่ถุงนี้
กระเป๋ากระเป๋าคอม
เอ้ยกระเป๋าคอม
กระเป๋าคอม
เอาวางตักไปแล้วกัน
มีอะไรใส่นี่ไหมี่
โอเคน เราก็เริ่มเดินทางนะครับ มีพี่อิดเป็นคนขับรถนะครับ driver ของเรา แล้วก็มีน้ำเป็นคน เตรียมนอน แล้วก็มีนัท นัทก็เตรียมนอนด้วยนะครับ แล้วก็ผม
ก็เตรียมนอน
เตรียมนอน
ผมก็เตรียมนอนนะครับ
โอเค เดี๋ยวเราจะทดลอง โซลาร์เซลล์ของ choetech นะครับ วันนี้เราเอามาด้วย อ่ะเปิดเลย ครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นแผงที่เอาไว้รับรับแดดนะครับผม รับแสงแดด ซีมันขึ้นได้เปล่า ไม่ได้เสียบเลยว่า เสียบไปยัง
แล้วครับ อีกสี่นาทีจะเต็ม
เฮ้ย
ตอนนี้ไฟมาเท่ากับไฟรถ
ตอนนี้ไฟมาเท่ากับไฟรถเลย
อ่ะเท่าเท่ากับไฟของรถยนต์
อ่า
ไฟรถยนต์เมื่อกี้ก็บอกว่าอีก
ไหนดูยังไงนะพี่ ดูยังไงนะ
มันบอกว่าอีกสี่นาทีก่อนจะเต็ม
อ๋อ บอกว่าอีกสี่นาทีผมไม่เห็น
อ่าฮะ
โฟกัสนะ
เห็นนะนี่ อ่าแป๊บหนึ่งฮึบเสียบปุ๊บนะ ฮึบ อ่าก่อนนี้เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วก็
โอ้ยมาสี่โวลต์
นี่ไงนี่ไงเห็นไหมดูดิ
โอเค
อ่า
คือมันต้องขึ้นอยู่กับไอ้นี่ด้วยเนาะ แสงแสงอาทิตย์ คือแสงอาทิตย์เนี่ย
ใช่
คือมันต้องแบบแรงอ่ะ ค่อนข้างโอเค
ใช่ใช่อ่ะอันนี้สี่โวลต์นะ สี่โวลต์ใช่ไหม
สี่โวลต์
อ่ะเรามาดูไฟรถกัน
อ่ะมาดู ลองเสียบไฟรถกัน
ฮึบ สี่จุดสี่จุดสองสาม
สี่จุดสองสาม
เมื่อกี้เท่าไหร่
เมื่อกี้ก็ประมาณนี้แหละ สี่จุดสองสาม ใกล้ๆกันเลย
อืม
สี่กว่า
อ่ะแสดงว่ามัน
ๆเฮ้ยแต่ว่าของ choetech นี่โอเคเลยเนี่ย
แสดงว่าอ่ะ
ใช้ได้เลย
สี่จุดสองสี่
สี่จุดสองสี่
เยอะกว่ารถอีก เยอะกว่ารถเมื่อกี้ สี่จุดสองสาม
อ่ะ
อันนี้ สี่จุดสองสี่
เอ้ยใช้ได้ใช้ได้
อ่าก็คือพอๆกับอ่า ตรงตัวที่จุดบุหรี่ของรถยนต์
อ่าพอๆกับที่จุดบุหรี่ของรถยนต์เลยนะครับ
ใช้ได้ครับใช้ได้
ใช้ได้เลย โอเค ตอนนี้ก็ภารกิจของเราก็คือเราจะเดินทางไปที่ฝางนะครับตอนนี้ก็น่าจะเป็นชัยปราการนะครับผมปตทชัยปราการนะครับจปตทชัยปราการ
มันก็เหลือจริง
อ่าก็น่าจะเหลืออีกกี่กิโลนะครับจะไปถึง
ก็ใกล้ๆแล้วนะ
ใกล้ๆแล้ว
เออ
นี่เราเตรียมเก้าอี้ด้วยนะครับเพราะว่าเราอยากจะให้มันแบบ ตอนที่เราไปตั้งแคมป์เนี่ยมัน contrast กับสถานที่นะแล้วผมก็จะเอาคอมพิวเตอร์ไปนั่งแล้วก็ถ่ายรูปด้วย <laughs> จะได้แบบเหมือนแบบเราย้ายสถานที่ทำงานอะไรอย่างนี้นะฮะ นะครับเราก็เจอกับ อาหารที่สามารถกินได้นะครับผม นั่นก็คือ ลำไย
ร้องแก่น
ลองแก่นลองสักแก่นเดียว มาลองหลายแก่นลองแค่แก่นเดียวนะครับ
ร้องแก่นร้องแก่น
กินเปลือกด้วย
ตอนนี้
อ๋อมียาลืมบอก
<laughs> ตอนนี้ <laughs> ผู้ร่วมชะตากรรมของเราครับอืม
โอเคใหญ่อยู่ครับ
อืม
เม็ดอะ
อืม
เริ่มเลย
เตี้ยนเน่า
คาด
แล้วก็แวะมารับน้องท็อปที่บ้านนะครับ
คาดว่าเจ้าของกำลังเอาปืนเล็งเราอยู่นะผม
อืม เดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวไม่ใช่เจ้าของบ้านนี่เหรอ
<laughs> ไม่ใช่
อ้าวใช่ละ
<laughs> ของใครไม่รู้
อันนี้อ่ะเพื่อจะมาเก็บไม่ถูก
จริงๆ ต้นเนี่ยก็คือ เขาสามารถขายเป็นต้นได้เนาะ
โอเคไปเดี๋ยวเดินทางหาอะไรกินกันต่อ
ใช่เพื่อจะขายยกต้นอันนี้มีคนมาพอละเพื่อนกำลังจะมาเหมา
ขายยกต้นนะครับ ขายยกต้นเหมา
เพื่อรอเวลามาเก็บก็ได้
หลักฐานชัดๆครับกินเข้าปากไปเรียบร้อย
อืมอืม
อืม
เออให้ลองเล็กเล็ก
อิ่มพอดีแล้วเนาะ
อร่อย
อันใหญ่ๆอันน้อยมัน
อืม อืมน้อยไม่ไม่
ครับนี่ก็ยังไม่หยุดครับ
ไม่
ทำไมครับมันหยุดไม่อยู่ล่ะครับ
มันหิวข้าว
เม็ดเล็กๆอย่างเงี้ย
ว้า
เอ้ยเม็ดมันจะไม่ใหญ่
อ๋อ
<laughs> มันถูกแล้วเม็ดเล็กไม่ต้องเม็ดเล็กดิ
มันหวานด้วยลองดูดิ
อ๋ออ๋อ
เนี่ย
มันกินได้
อ๋ออ๋อ
อันนี้เม็ดเล็ก
แล้ว
ไหนไหนลองดูลองดู
เด็ดเหมือนเป็นส่วนต่อเก่าไว้ละ
อืมเฮ้ยอันเล็ก
อันนี้ก็โอ้มโอ้มก็มา
ใช่ไหม
อืม
แค่กินละ
ใช่ไหม
อันนี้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 
แต่ป่ะ อันเล็กดีกว่า
อันนี้ใหญ่
อันเนี้ยเม็ดใหญ่แล้วก็จืด
อืมอืม
แต่ถ้าอันเล็กๆเงี้ย อันเนี้ยอันเล็กๆจะจะหวาน อืม
เม็ดมันจะน้อยมากเลย
จืดก็ดีน้ำตาล
ใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ย
จืดก็ดีน้ำตาลน้อยไง
อันนี้แม่เขาสอนให้กิน
ว้าว
เพราะไม่อยากให้เด็ดลูกใหญ่เลย
นี่มันสะสมน้ำตาลไปแล้ว
ขายน้ำตาลหมดแล้ว
อืม เอาละตอนนี้ผมก็อยู่ที่เขื่อนแม่มาวนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาถ่ายเบื้องหลังของพี่อิด
กล้องกล้องใครครับ
อันนี้กล้องผมครับกล้องพี่อยู่ตรงนั้น
ฮะ
กล้องพี่อยู่ตรงนั้น
โอ้ยลืมแล้วอ่ะ
เออเออก็เดี๋ยวเราจะมาถ่ายเบื้องหลังต่อจากเอ่อเมื่อวานนะครับผมที่พี่อิดเนี่ยฟุบตัวลงที่อะไรนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยว่า
เออฟุบตัวลงที่เตียงนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็จะมาโผล่ที่เขื่อนนะครับที่น้ำนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราเดินไปกันดีกว่า นะ ก็เขื่อนตรงนี้นะครับ ถือว่าเป็นโอกาสพิเศษมากๆเลย เพราะว่าปกติเนี่ย ตรงเนี้ยนะฮะ ตรงนี้เลย ตรงเนี้ยที่เราจะไปกางเต็นท์ข้างล่างเนี่ย ปกติมันจะเป็นน้ำจนถึงข้างบนเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยช่วงเดือนนี้จนถึงอีกประมาณสองเดือนมั้ง เขาก็จะมีการซ่อมเขื่อนนะครับ มันก็เลยทำให้เห็นไหม ตอนนี้ไม่มีน้ำเลย เราก็สามารถที่จะตั้งแคมป์ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็สามารถถ่ายรูปสวยๆได้เลยนะ
ฝนเนี่ยน้ำน้อยแบบนี้ไม่มี
อ่า คือปกติน้ำลงเนี่ยมันจะแห้งแบบนี้ไหม แห้งแบบ
น้ำลงแห้งแบบนี้ครับ แต่
น้ำลงก็แห้งแบบนี้เหมือนกัน
แต่ว่ามันไม่สวยมันไม่ค่อยเขียวแบบนี้
อ๋อ
ถ้าอยากเห็นเขียวๆก็ ตอนที่น้ำลงสุดๆประมาณต้นหน้าฝนครับ
อืม ต้นหน้าฝน
ครับ ประมาณต้นต้นฤดูฝนตอนฝนตกใหม่ๆหญ้าก็จะเขียวหน่อย
ก็จะเขียวแบบนี้เลย
ครับ เพราะว่าถ้าเรามาหน้าร้อนน้ำมันลงแต่หมอกควันมันเยอะครับ
ว้าว
มันไม่สวยมันคุมไป
อืม มันไม่สวย อืม
ดอยผ้าห่มปกครับ
ดอยผ้าห่มปก
ครับ
ทำไมมันถึงเป็นผ้าห่ม
สูงอันดับสองของไทย
อ๋อ
อ่าครับก็คือดอยลูกนี้เลย
ดอยลูกนี้เลย
ครับ
ดอยผ้าห่มปก
ครับ
อือหือ
รองจากอินทนนท์
โอ้
เดี๋ยว
ดอยสูงเบอร์สองรองจากดอยอินทนนท์
ครับ อันดับสองของประเทศไทยครับ
อันดับสองของประเทศไทย
ครับ
โอ้โห สวยมาก
ลูกนี้เลยครับ
ลูกนี้เลย เขื่อนแม่มาว นี่ก็เป็นเทือกเขาเป็นดอยนะครับ ดอยห่มปก ซึ่งสูงเป็นอันดับสองของประเทศไทยนะครับ รองจากดอยอินทนนท์นะครับผม โอ้ สวยมาก โอ้ มีคนล้มครับ มีคนล้มครับผม อ๋ออีกรอบนึงนะครับ รู้สึกรองเท้าไม่ได้เป็นใจครับผม พี่อิดมองไปทาง บนปลายฟ้าหน่อยครับ Snapshot snapshot
ได้เอารถไถมาลาก
โดนฝนก็ยางลื่นนะ
อืม
ตรงนี้ตรงบริเวณนี้นี่คือเป็นข้างบนเขื่อนนะครับผมแล้วก็น้ำก็จะไหลไปตรงนี้ คือปกติเนี่ยมันจะท่วมเต็มไปหมดเลยตรงที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นเรียกว่าบังวังบาดาลเลยนะครับ แต่ช่วงนี้คือเขาระบายน้ำออกไปเพื่อที่จะซ่อมเขื่อนนะครับ ผู้ร่วมชะตากรรมของเรานะครับผม แต่ตอนนี้ฝนก็กำลังตกมานิดๆแล้วนะครับ ฝนตกมานิดๆแล้ว
แต่ถ้าสีเนี่ยสีรถเครื่องจอดนั่นน่ะ สีไอ้กระเป๋าวางนั่นมันเป็น กว้างเขานั่งไปดู ล่อมไปวงกลม
ก็ตอนนี้ภารกิจของเราก็คือยังต้องกลับขึ้นไปเอาของที่เหลือนะครับเพื่อที่จะเอามากางเต็นท์นะครับ พี่อิดก็เตรียมตัวพร้อมนะครับมีช่องติดหน้าอกเรียบร้อย
เอากล้องพี่ถ่ายไหมจะได้
ฮะ
จะได้เอาฟุตให้เอาฟุตอันนี้
ฮะอันนี้เอาเป็นบล็อกอันนี้เฉยๆพี่
อ๋อ
เป็นบล็อกทั่วๆไป
มันจะได้เอา
เปิดช่องเมื่อคืนแล้ว
เพราะขี้เกียจ
ฮะ
ย้ายอันนี้เลยติดมาไว้ตรงนี้
อ่า
จะถ่ายตัวเองไม่ใช้โทรศัพท์ถ่ายดีกว่า
ไง แล้วก็เราทิ้ง ผู้หญิงไว้หนึ่งคนนะครับตรงนั้น น้องน้ำ เพื่อเฝ้าของให้เรา อ่าหมาห้องห้อง นี่ก็คือ prop ที่เราเตรียมมาเพื่อให้มันเกิดความ contrast กับสถานที่นะครับ
ใช่ให้มันแบบว่ารู้สึกแบบรู้สึกแปลกกว่าที่เป็นเรียกว่ามันเป็นมันเป็น มันเป็นงานดีไซน์ไง
เป็นการดีไซน์
ถ้าจะเป็นอ่าเก้าอี้แคมป์หรือว่าเก้าอี้สนามเนี่ยก็จะเป็นจะเป็น feel แบบ adventure
อือฮึ
แต่ที่เอาเก้าอี้ขาวเนี่ยมาเนี่ยเพื่อให้มันออกเกี่ยวกับเขาเรียกว่ามันเป็นงานออกแบบ
อืม
มันเป็นงานดีไซน์เพราะว่ามันดูแบบเกี่ยวกับว่าขัดแย้งหรือว่าเรื่องเล่าว่าเฮ้ยเก้าอี้ตัวเนี้ยมันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงมันไม่ได้มันไม่น่าจะมาอยู่ที่แต่ว่าเก้าอี้ตัวเนี้ยเป็นเก้าอี้ที่พักผ่อนแล้วสบาย
อ่า พักผ่อนเราสบาย
เพราะนั้นเหมือนว่ายก feel อ่าบ้านในเมืองที่เป็นบ้านแบบว่าประมาณแบบ feel ไม้ไม้ที่เป็นเก้าอี้แบบโบราณ แล้วก็ที่ทาสีขาวก็มันให้มันมีความ
อืม
modern
มา
ผสมกันแล้วมันมาอยู่กลางป่าแล้วมันรู้สึกว่าเฮ้ยสีขาวเนี่ยมันตัดกับสีเขียว
พี่ของ
อือหื
อ่
มุมนี้
อจัดไป
า
เอากลางๆเฟรมมาให้
โอเค
นั่นแหละเดี๋ยวเราก็จะถ่ายรูปตรงนี้นะครับผมอ่าตอนนี้นายแบบเราไปหนึ่งท่านแล้วนะฮะก็ถ่าย แล้วโชคดีมากตอนเนี้ยฝนไม่ตกละฝนหยุดแล้วนะครับเราก็ค่อยๆทยอยขนของไปนะฮะคนที่กำลังจะกางเต็นท์ก็อยู่ข้างล่างนะครับตอนนี้คนที่ถ่ายรูปก็จัดการถ่ายไปก่อนบรรยากาศดีมากเลยนะตอนเนี้ย คือบรรยากาศเรียกว่า คือ พร้อมฮะ พร้อมสำหรับการพักผ่อนการรีแลกซ์การที่เราจะหยุดกิจกรรมทุกอย่างหยุดคิดหยุดอะไรนะครับ ทุกอย่างเลยนะครับ รวมถึง ถ้าเกิดว่าเรามองไปตรงนั้นอันนี้ไม่ใช่ควันไฟนะครับนี่คือหมอกนะฮะ นี่หมอกอยู่บนดอยเลย โอ้โหเรียกว่า พร้อมสำหรับการพักผ่อนมากนะครับ คือตอนนี้เราจะย้ายจากสถานที่นัดพบกันตอนแรกนะครับ ไปตรงนู้นครับผม นี่ เบลอๆตอนนี้ผมก็ยืนอยู่จุดที่ลึกที่สุดนะครับของเขื่อนแล้วนะครับคือปกติเนี่ยตรงนี้เนี่ยเขาจะกั้นน้ำโดยเขื่อนตรงนู้นนะครับ แล้วพอกั้นน้ำปุ๊บเนี่ยตรงนี้ก็จะท่วมไปหมดเลย และที่ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับมันก็คือที่ที่ลึกที่สุดตอนที่ น้ำท่วมนั่นเองนะครับดูพืชที่แบบว่า เออหรือว่าเรียกว่าหญ้าดีกว่านะหญ้าน้ำนะครับ ที่มันอยู่ในน้ำแล้วก็ปกติเนี่ยมันจะ มันจะแบบเป็นที่แบบอาศัยของปลาแบบปลานีโม่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ <laughs> มีเปล่าปลานีโม่ไม่น่าจะมี นั่นแหละ สวยงามมาก และจุดตรงนี้นะครับเป็นจุดพักอุปกรณ์ที่เราจะเอามากางเต็นท์จุดที่สองนะครับซึ่งจุดกางเต็นท์จริงๆเนี่ยไม่ใช่ตรงนี้ครับเป็นเดินไปตรงนู้นซึ่งระดับน้ำเนี่ยก็เดียวเป็นระดับเดียวกันนะครับเป็นระดับที่ต่ำสุดนะครับหรือว่าเรียกว่าลึกสุดตอนที่น้ำท่วมนั่นเองนะครับอยู่ข้างล่างนะครับผม <sighs> ไม่ผิดหวังจริง เป็นการพักผ่อนที่สุดยอดมากๆเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรียกว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่มี ไม่มีสัญญาณเน็ตไม่มีอะไรเลยนะครับ ทำให้เราไม่ต้องเล่นมือถือแล้วก็ ที่ผมสัมผัสได้ก็คือผมได้ยินเสียง น้ำเสียงลำธารที่ชัดเจนมากๆนะครับ โอ้ สุดยอด เขื่อนแม่มาว จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ชื่อนี้เนี่ยไม่ได้มาง่ายๆนะครับจะต้องมีการพ่นยาฆ่าหญ้าอยู่ข้างบนด้วยข้างบนนี้นะครับก็จะเป็นสวนส้มนะครับผมเขาก็จะมีการดูแลสวนส้มเนี่ยคือดอยทั้งดอยนะครับ เรียกว่าประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นสวนส้มทั้งหมดเลยนะครับ อืม <sighs>
ก็ ว่าบรรยากาศคือ ดีมากๆเพราะว่าตรงข้างๆนี้ก็จะมีลาน
ผมจะกางเต็นท์ตรงนี้แล้วนะครับย้ายที่จากเมื่อกี้เนี่ยจะไปกางข้างล่างนะครับตอนนี้เราก็จะกางข้างบนเลยนะครับผม ผมก็จะกางอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เต็นท์ของเราก็กางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอ้โห เต็นท์เรากางแล้วพอดีกับฝนกำลังจะตกพอดีนะครับ
เออเดี๋ยว
มาดู เต็นท์สนาม
ทำว่าวก่อนเนี่ย
เอ๊ตอนนี้เราก็ตั้งแคมป์กันค่อนข้างที่เกือบเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับเหลือเต็นท์นั้นเต็นท์เดียวนะกองอำนวยการ แล้วก็ของผมเนี่ยกับของน้องน้ำนะครับเราก็ต้องมี เรียกว่าคลุมไว้สำหรับไม่ให้ฝนมันตกนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือกันฝนเหมือนกัน แต่ว่าของผมเนี่ยใช้ ดี ไอ วาย นะครับ เอาตัวคลุมรถยนต์มาคลุมแทนนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะมีเกาะกองไฟตรงนี้นะครับผมทำอาหารกินกันตรงนี้ เรียกว่าสมบูรณ์แบบนะครับ และแล้วการกางเต็นท์ของเราก็เสร็จสิ้น พอพอ พอดีกับฝนตกเลยนะครับผมนี่ก็เป็นเต็นท์พี่อิดนะครับนี่ก็เป็นเต็นท์ของเอ่อท็อปกับ นัทนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นเต็นท์น้องน้ำเต็นท์ผมนะครับแล้วก็เต็นท์ โจนะครับผม ซึ่งที่ที่ผมอยู่ตอนนี้นะครับคือเต็นท์อำนวยการนะครับเป็นเต็นท์กลางนะครับเดี๋ยวเราจะนั่งกินข้าวนั่งทำอาหารกันตรงนี้นะครับบริเวณนี้เลยนี่ เป็นเต็นท์แบบใหญ่นะครับเป็นเต็นท์อำนวยการตรงนี้ นั่นเองนะครับ โอเค เรียกว่าเป็นการมาแคมป์ครั้งแรกของผมนะครับคือบรรยากาศ ที่ผมมอง จากข้างในเต็นท์ที่ผมเพิ่งกางไว้เมื่อกี้นะครับ พอเปิดออกมาปุ๊บผมก็จะเห็นเต็นท์อำนวยการอยู่ตรงนั้นนะครับ คือข้างในเต็นท์ของผมเย้ ข้างนอก
มีใครจะเอาที่เป็นศูนย์ไหม
โอเคผมไม่มีเสื้อกันฝนไม่ได้พกเอ่อ อะไรอะรองเท้าแตะมาเลยนะครับ ซึ่งจริงๆนะถ้าเป็นครั้งหน้านะครับที่ไปกางเต็นท์ควรจะมีรองเท้าแตะไปด้วยนะครับเพราะว่าเวลาเรากางเต็นท์เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยตรงนี้บริเวณนี้เนี่ยมันก็จะกลายมาเป็นบ้านของเรานะครับ เห็นไหม
ที่นี่มันคือมันเย็น
มันก็จะคล้ายๆกับบ้านของเราก็คือเราต้องแบบ สบายที่สุดนะครับ โอเคเดี๋ยวผมต้อง เอาของ กระเป๋าต่างๆนานาในนี้นะครับ เอาออกมาแล้วก็จัดให้เป็นระเบียบนะครับเพื่อแบบกลางคืนเนี่ยเข้ามาปุ๊บได้นอนได้เลยอ่ะก็ข้างในเต็นท์นะครับผมตอนนี้สิ่งที่ผมเอามานั่นก็คือผ้าห่มนั่นเองนะครับ ผ้าห่มผืนเล็กๆนะครับจะได้แบบพกพาได้สะดวกพก choetech นะครับซึ่งจริงๆ choetech เนี่ยเขาส่งตัวโซลาร์เซลล์เนี่ยมาให้ผมรีวิวตั้งนานละคือผมเคยรีวิวครั้งหนึ่งแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยยังเป็นมือถือเครื่องเก่านะครับมันชาร์จจะไม่ค่อยดีนะครับผมก็เลยเอามาลองกับตัว Samsung Note สิบ Lite กับ Samsung เอ ห้าสิบ เอส นะครับว่าเอ้ยมันจะใช้ได้ไหมแต่ตอนนี้ คือมันไม่มีแสงเลย ยังไงถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้มันมีแสงเนี่ยเราก็จะมาดูว่ามันใช้ได้จริงๆหรือเปล่านะครับในลักษณะการใช้งานจริงๆนะครับ
พื้นแม่งสุดยอดมากอ่ะเป็นเนินเป็นลูกเป็นลูก
อืม
โอ้เกี้ยมาใส่เพิ่ม
อ่ะ
กำลังจุดไฟเลยครับผม
อ่าเบาเพลงให้กำ
แล้วก็ นี่คือเบื้องหลังของการ
พี่นัท
มีเพลงใน
ถ่ายของพี่อิดนะครับ พี่อิดได้ใช้
เอา
กล้องเอหกพันหก
ไม่ผมจะเก็บไว้นะเกี้ย
นะครับ
อ๋อ
Sony อีกแล้วนะครับในการถ่าย
มันต้องดังทานที่ตน ย่องไปหาตอกอ่ะ
เอ่อตอนนี้ผมก็ตื่นแล้วนะครับ เป็นเวลา หกโมงครึ่งนะครับผม เต็นท์ที่เรานอนอยู่ตรงนู้นนะครับ นะฮะ ก็ อากาศที่ เขื่อนแม่มาว เรียกว่าในเขื่อนเลยนะที่ผมยืนตรงนี้ คือเมื่อก่อนเนี่ยน้ำจะท่วมตรงนี้เนาะ ก็ อากาศเนี่ย ค่อนข้างเย็นนะครับ แต่ว่าไม่ถึงกับหนาวนะ ก็เย็นๆนะครับ ส่วนในเต็นท์ผมเนี่ยจะร้อนมากเลยนะ ผมไม่นึกว่าเต็นท์ผมจะเก็บอุณหภูมิดีขนาดนั้นนะครับ คือในเต็นท์เมื่อกี้เนี่ยแบบเฮ้ยร้อนเลย เหงื่อออกนะครับ แต่พอเปิดประตูเต็นท์ออกมาปุ๊บเนี่ย มันก็จะอากาศข้างนอกก็จะเข้านะครับ ก็จะค่อนข้างเย็นๆ สบายเลยนะครับ แล้วก็ถ้าจะเห็นก็คือมีพี่อิดนะครับกำลังตั้งกล้องตรงนี้เห็นไหม กำลังตั้งใจทั้งถ่ายวิดีโอแล้วก็ถ่ายรูปภาพนะครับ สวยๆ ก็ ถ้าอยากจะไปติดตามนะครับ ก็ ในเพจตี๋ใหญ่ นะครับ ตี๋ใหญ่พา พากินพาเที่ยวพาฟินนะ <laughs> เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนี่ก่อนเนาะ นะ แล้วก็ เนี่ย ให้เพื่อนๆฟังเสียงบรรยากาศในตอนเช้าดีกว่านะ ตอนนี้จะสังเกตว่า
แต่ว่าร่องน้ำยังมีอยู่เหมือนเดิมใช่ไหม
น้ำเนี่ยก็กำลังขึ้นมานะครับ ขึ้นมากว่าเมื่อวานเยอะนะ เมื่อวานไปอยู่ประมาณตรงนี้เนาะ
นี่โอ้โหเก็บเต็นท์ยกเต็นท์ไปตั้ง
เออ ตอนนี้มันขึ้นมาตรงนี้ละนะครับ แต่ว่าเมื่อคืนฝนตกค่อนข้างหนักเลยทีเดียว โอเค มาดูกันว่าเมื่อคืนเรามีกิจกรรมอะไรบ้าง ตรงนี้เมื่อคืนเนี่ยเรา เอ่อ ไม่ได้ผิงไฟนะครับ ก่อไฟเพื่อที่จะทำอาหารกันตรงนี้นะครับผม แล้วก็ตรงนั้นจะเป็น เต็นท์ส่วนกลางนั่นเองนะครับ เมื่อคืนเราก็นั่งกินข้าวกินอาหารนะครับ กินหมูย่างกันในนั้นนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่นอน ของแต่ละคนนะครับ โอ้เวลานี้ก็กำลัง เห็นพระอาทิตย์เลย เออยังไม่เห็น เอาเมฆมาเต็มเลยนะครับ อืม ตอนนี้ผมก็เปลี่ยนเสื้อแล้วนะครับ นี่ มีสัญลักษณ์โลโก้ของเขาด้วยนะครับ Camp Life นะครับ เป็นกลุ่มของ เอ่อเพื่อนนะครับ เพื่อนของเรานะ ที่ ตั้งกลุ่มขึ้นมาใน Facebook นะครับ Camp Life จะชื่อกลุ่มว่า คนกางเต็นท์นะครับ แต่ตอนนี้ก็มีเกือบพันแล้วนะ ก็ถ้าถึงพันเนี่ยเดี๋ยวจะมีกิจกรรมพิเศษพิเศษด้วยนะครับ อาจจะแบบ meeting ไปตั้งแคมป์กันนะครับ ถ้าใครอยากได้บรรยากาศแบบธรรมชาติ แล้วก็กางเต็นท์แบบ เอ่อ เรียกว่าไม่มีสัญญาณมือถือ แล้วก็ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต แต่ก็ไม่ถึงกับลำบากมากนะครับ ก็ถ้าใครสนใจเนี่ย ลองเข้าไปดูที่กลุ่มใน Facebook ได้เลยนะครับ ก็ ทุ่งหญ้าส่วนใหญ่นะครับ มันจะเป็นต้น ต้นหญ้า ที่มันอยู่ในน้ำนะครับ เป็น เป็นพืชน้ำนะ ต้นหญ้าก็จะสูงสูงนะ สูงเป็นพิเศษ นี่เลย มันจะคล้ายๆต้น ข้าวโอ๊ตหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าอันนี้มันอยู่ในน้ำนะครับ ปกติก็คือมันก็จะ แบบเคลื่อนตัวไปเคลื่อนตัวมาในน้ำนะครับแต่ตอนนี้คือน้ำมันลดมันก็เลยกลายเป็นแบบ พืชบนดินไปแล้วนะฮะ เนี่ยล้อมรอบเต็มไปหมดเลยนะครับ ไม่ได้มีหญ้าแบบรกๆเหมือนที่เราเคยเห็นนะมันจะเป็นหญ้าที่อยู่ในน้ำนะครับ เนี่ย สังเกตดูนะครับตรงนี้นะ มันก็จะมีต้นไม้ที่แบบว่าเมื่อก่อนก่อนที่มันจะเป็นเขื่อนนะมันก็จะมีแบบ ต้นไม้ขึ้นนะครับแต่พอเขาทำเป็นเขื่อนปุ๊บมันก็จมอยู่ในน้ำจน ไม่รู้นานเท่าไหร่นะครับ <laughs> จนแบบเออตอนนี้เนี่ยคือไม่มีใบไม่มีอะไรละแต่ว่ามันก็ยังแบบรากมันก็ยังแบบฝังแน่นนะไม่ยอมล้มนะครับ อ๋อและกิจกรรมต่อไปนะครับของวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะ ถ่ายรูปเก็บบรรยากาศนะครับในช่วงเช้าเสร็จปุ๊บก็จะ เก็บเต็นท์นะเก็บเต็นท์แล้วก็มูฟกลับเชียงใหม่นั่นเองนะครับ ขอช่วงเวลาตอนเช้าๆเนี่ยสัก สองสาม ชั่วโมงนะครับดื่มด่ำกับความเงียบงัน ของตัวเองนะแล้วก็ฟังเสียงน้ำที่มันไหลทางนู้นนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวจะขึ้นภาพอินเสิร์ตให้แล้วกันนะครับว่าเออทางนู้นมันมีลำธารสวยๆนะครับ แบบไหนบ้างนะครับ โอเคก็ผมคิดว่าวันนี้เดี๋ยวผม ก็พักผ่อนแล้วก็ ถ่ายรูปนะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับ Behind Me Vlog นะครับ เรียกว่าจะเป็น Vlog ที่เป็นเบื้องหลังนะครับเป็น เป็นการเดินทางของผมอาจจะเล่าเรื่องราวของผมนะครับ ไม่ได้เป็นทางการมากนะครับ ก็น่าจะเหมือนกับคลิปที่แล้วนะครับคลิปที่แล้วเป็นคลิปที่หนึ่งคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สองนะครับสำหรับการ ทำ Behind Me Vlog นะ ก็ ถือว่าเป็นไดอารี่ชีวิตของผมแล้วกันนะครับที่ได้ไปที่นั่นที่นี่หรือในบางครั้งผมก็จะ ถ่ายทอดเบื้องหลังการทำงานนะครับที่ที่ช่วงชีวิตหนึ่งของผมเนี่ยได้ทำนะครับซึ่งช่วงนี้มันก็จะเป็นในเรื่องของแบบการทำวิดีโอการตัดต่อวิดีโอนะครับและส่วนใหญ่ อืม นั่นแหละ พักผ่อนกัน ไป เฮ้ย มีพี่อิดอยู่ตรงนี้ด้วยอ้า
ชีวิตมีเรื่องต้องระบายเยอะเลยเนี่ย
เฮ้
มีเรื่องต้องระบายอะไรเยอะขนาดนั้น
เออ นี่ผมทำช่องใหม่ไง
อ๋อ
เออทำช่องใหม่
ช่องอะไรครับ เดี๋ยวด้วยกัน
ช่อง Behind Me Vlog อืม
เดี๋ยวจะถ่ายเอานี่
อืม
เขาถ่ายหน่อย
โอเค ไปขวางเขาใช่ไหม
ไม่ใช่ถ่ายเด่นนั่นแหละแต่ว่าเอาโทรศัพท์ลง
อ๋อโทรศัพท์ลงโอเคไป
ถ่ายแบบ feel แบบ
ก่อนกลับนี่คือบน เขื่อนนะหมดเลย นะครับเรานอนกัน เล็กๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว